สวดมนต์ แล้วก็มีสวดคาถาแปล อันนี้เป็นความเจตนา ของท่าน ที่มีความหมาย อยากให้เราทั้งหลายได้ เรียนรู้ ธรรมะไปในตัว เพราะคาถาแปลนั้น เราจะ ระลึกขึ้นมา พิจารณาแล้วปฏิบัติตาม ก็จะได้ประโยชน์ การที่สวด มนต์หรือการที่ทรงจำไว้ ก็ชื่อว่าเรา ได้ปฏิบัติตามพระสัทธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้ เรียกว่าปริยัติธรรม ปริยัติในการทรงจำ ไว้ในใจ แม้แต่เราจำได้ เล็กน้อย ก็สามารถนำมาใช้ปฏิบัติได้ เหมือนกับสวดเมื่อกี้เยดุขังนัปจานันติ ชนเราได้ไม่รู้ถึงซึ่งทุกข์ คำว่าไม่รู้ทุกข์ก็คืออริยสัจนี้เอง ดุขัสสะสัมภวังทั้งเหตุเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์ก็คือสมุทัยนี้เอง เหตุแดนเกิดแห่งทุกข์ เหตุให้ทุกข์เกิดนั่นเองคือสมุทัย แต่ชนเราใดไม่รู้ ทั่วถึงซึ่งทุกข์และพร้อมตั้งเหตุแดนเกิดแห่งทุกข์ ไม่รู้จัก ข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความสงบแห่งทุกข์ ท่านว่าชนเหล่านั้นเป็นผู้ห่างเหินจากเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ อโทปัญญาวิมุตติยาทั้ง จากปัญญาวิมุตติ ผู้ที่จะได้ถึงเจโตวิมุตติความหลุดพ้นทางจิตใจได้รับความสงบ คือฌานอย่างละเอียดนั่นเอง ปัญญาวิมุตติคือหลุดพ้นด้วยวิปัสสนา ด้วยปัญญาที่พิจารณาสอดส่องเห็นธรรม เพราะปัญญาวิมุตติก็ดีเจโตวิมุตติก็ดี ล้วนแต่ เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นจากมารู้ทุกข์พร้อมทั้งเหตุ ถ้าเราไม่ศึกษาให้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริง แล้วรู้ทั้งเหตุที่ให้ทุกข์เกิด เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายจิตจึงจะสงบ จะเป็นสงบด้วยเจโตวิมุตติด้วยสมาธิก็ตาม ก็ชื่อว่าเป็นความสงบ จากทุกข์เช่นเดียวกัน ชื่อว่าปล่อยทุกข์เช่นเดียวกัน จะเป็นชั่วครู่ชั่วคราวก็ตาม เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายที่ได้ออกมาอยู่ในป่าสถานที่สงบก็ต้องการความสุข ต้องการให้เรารู้จุดนี้ ชนเราใดไม่รู้ ถึงซึ่งทุกข์นั่น ทุกข์ในอริยสัจท่านก็ไม่ได้ชี้ไปที่ไหน ท่านก็ชี้ลงที่ร่างกายและจิตใจนี่เอง ความทุกข์กายที่ทุกข์ใจที่เกิดขึ้น ในตัวของเราอยู่เสมอ นี่เองชื่อว่าทุกข์ แต่ถ้าหากว่า เราไม่ได้อบรมกำหนดรู้อย่างจริงจังแล้ว เราก็หา วิธีแก้ทุกข์ โดยไม่ถูกทาง โดยไปเพลิดเพลินไปหาสิ่งเพลิดเพลินมาแทน ไปแก้จากภายนอก เอาสิ่งภายนอกให้หลงให้ลืมไป แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงวางข้อปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ ด้วยวิธีเจริญมรรค โดยสมถะและวิปัสสนา โดยอุบายทำจิตใจของเรา ให้สงบ แต่เมื่อทุกข์มันเกิดขึ้นก่อกวนขัดขวางความสงบของจิต จิตจะ รวมตัวรวมกำลังให้สงบได้โดยยาก เพราะฉะนั้นมรรค จึงไม่สามารถองค์ใดใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ให้มีกำลังเพียงพอกับทุกข์ที่มีอยู่ในตัวของเราที่เกิดขึ้นในตัวของเรา ที่จะให้สงบลงได้ เพราะฉะนั้นจึงรวมกำลัง ด้วยอาศัย พลังจากมรรค คือทางจิตใจก็อบรมให้มีความเห็นชอบ ให้มีความดำริชอบ ทางกายก็ให้มีการสัมมากัมมันโตทำการงานที่ชอบ การงานที่บริสุทธิ์ที่สะอาด ทางวาจาก็ให้เลือกสัมมาวาจา เจรจาชอบ เว้นจาก มิจฉาวาจา มิจฉาวาจาก็คือวจีทุจริตนั่นเอง มิจฉากัมมันโตก็คือกายทุจริตนั่นเอง แม้แต่ชีวิตความเป็นอยู่ก็เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ เพื่อควบคุมถ้าเลี้ยงชีวิตในทางไม่ชอบแล้ว มันเป็นฝ่ายอกุศล ย่อมมีปัญหามีเรื่องมีราวเข้ามา การพูดไม่ชอบแล้วก็ยากที่จะสงบ ทำการงานไม่ชอบแล้วก็ยากที่สงบ เพราะฉะนั้นการ ทำการงานชอบ การพูดชอบเลี้ยงชีพชอบ ท่านเรียกว่าศีล รวมย่อมาในทางสิกขา เรียกว่าศีลสิกขา ถ้าหากสำรวมให้ ละเอียด จนเป็นอาทิศีลสิกขา แม้แต่การบริโภคก็มีกำหนด การงานก็เอาเฉพาะ การงานที่ เขตจำกัด ในตัวองค์มรรคเพื่อให้มีภาระน้อยที่สุด แม้แต่ความเพียรพยายาม ท่านว่าความเพียรชอบนั้น ก็เพียรพยายามละอกุศล เพียรพยายามเจริญกุศล เพียรพยายาม รักษาคุณงามความดี ที่เราได้กระทำไว้แล้ว เพียรพยายามเจริญความดี พูดโดยง่ายๆกับเพียรละความชั่วทำความดีนั่นเอง เป็นความเพียรชอบ คำว่าความชั่วไม่ได้หมายถึงเอาไปเที่ยวลักเที่ยวขโมยปล้นสะดม หมายถึงกิริยาก็ดีทางจิตก็ดีที่มันคิดเรื่องไม่ดีก็ดีวาจาที่พูดไม่ดีก็ดี กายที่กระทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เกิดผลก็ดี นั่นก็ เป็นอุปสรรคต่อ มรรค คือความหนทางออก จากทุกข์ได้ถึงความสุข สติก็ต้องระลึกชอบ ระลึกกายระลึกเวทนาระลึกจิตระลึกธรรม หรือพูดย่อๆก็ระลึกกายระลึกจิตนี่เป็นการระลึกชอบ สัมมาสมาธิตั้งจิตชอบนี่ สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบ เป็นพลังให้เกิด ความรู้ เพื่อจะได้ แก้ไข อารมณ์ในจิตใจของเรา ในส่วนที่ เป็นข้าศึกต่อความสงบต่อสมาธิ เราก็สังเกตรู้อะไรเล่าที่มาก่อกวนจิตของเรา เพราะมันเกิดในจิตของเราถ้าเรามีสติมาส่อง แล้วต้องรู้แน่นอนต้องเห็นแน่นอน ดูแล้วดูอีกพิจารณาแล้วพิจารณาอีกต้องเห็น ถ้าเราไม่เพลิดเพลินไปอย่างอื่นไม่ปล่อยไปอย่างอื่น ทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตก็ดีทุกข์ที่เกิดขึ้นในกาย ที่เรียกว่าเวทนาก็ดี เวทนานั้นมีทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งปานกลางทั้งข้างนอกทั้งข้างใน ไม่มีไม่ใช่น้อย ที่พระพุทธเจ้าจัดเข้าในเวทนาขันธ์ ท่านว่ายากา เยเกยากาจิเวทนาอตีตานากตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทธาวา ในอัจฉตาวาคือ ภายในก็ดีปหิทธาวาภายนอกก็ดี โอลาริกาวาสุขุมาวา ดีก็แล้วก็ดีแล้วก็ดี ดีก็ดี ที่นางวาหยาบละเอียดก็ดีปณีตังวาก็ดี ใกล้ก็ดีใกล้ ใกล้ก็ดีอยู่ไกลก็ดี นี่ชื่อว่าเวทนา ทีนี้เวทนาที่เราจะปฏิบัติ เราก็ดูส่วนใกล้ซะก่อนเพราะสติปัญญาของเรา ยังไม่สมบูรณ์พลังที่จะส่งออกไปไกลได้ เราก็ส่องดูเวทนาที่อยู่ในตัวของเรา ในกายของเรา ในเวลานั่งอยู่อย่างนี้มันก็มีอยู่ ที่มันก่อกวนไม่ให้จิตลงไปละเอียด ก็ยังมีเวทนาอยู่ ถ้าหากสติของเราไปเพ่งกำหนดพิจารณา จะบริกรรมก็บริกรรมคอยปล่อยวาง ก็สำรวมไปสำรวมไปรวมไปเห็นอะไรเราก็ไม่สนใจเสนออะไรมาเราก็ไม่สนใจ ให้ตั้งอยู่ ในอารมณ์อันเดียวอย่างแน่วแน่ ที่เรียกว่าเอกังธัมมังให้อยู่ในธรรมอันเดียว เอกังจิตตังให้มีเฉพาะจิตดวงเดียว บริกรรมระลึกรู้อยู่ เมื่อมันขาดจากอารมณ์ภายนอกแล้วเวทนาที่หยาบมันก็ค่อยหายไป เวทนาที่ละเอียด คือความสุขก็ค่อยมีขึ้นมีขึ้น จนถึงความสุขเต็มที่ตามระดับ พอจิตขาดจากอารมณ์ภายนอก จิตละเอียดเข้าไป จาก กิเลสภายใน สิ่งที่ทำจิตใจ ไม่ให้เข้าถึง สมาธิ ค่อยละเอียดหมดไปตามลำดับ ยิ่งจิตได้สงบ มีเวทเท่าไหร่ ไปตามลำดับ สมาธิที่หนึ่งที่สองที่สาม ที่สี่ ละเอียดลงไปตามลำดับ ที่หนึ่งก็ยังมีวิตกมีวิจาร ยังมีปีติสุขเอกคตาละเอียดไปจากนั้น สมาธิที่สอง วิตกวิจาร ติดไปไม่ได้ ปลดวิตกวิจารออก เหลือแต่ปีติสุขเอกคตา ที่สาม ปีติก็หมดไป จิตใจผ่องใสสะอาด ถ้าใครได้เข้าถึงขั้นนี้แล้วสติมีกำลังมาก เมื่อสติมีกำลังเต็มตัวแล้วอันสิ่งที่หยาบมีอยู่อีกปีติ สุขก็ยังหยาบอีกละสุขเสียได้ ละทุกข์เสียได้ มีอุเบกขาเวทนาซึ่งละเอียดกว่าสุขนั่นเอง พร้อมด้วยจิตบริสุทธิ์ อยู่กับเอกคตา จิตถึงขั้นนี้เรียกว่าเจโตวิมุตติ หลุดพ้นด้วยสมาธิ หลุดพ้นจากกิเลสสะอาดเต็มที่ สิ่งเหล่านี้ไม่มีตลาดซื้อขายได้โดยความเพียร พยายามในการปฏิบัติอบรมจิตภาวนาอย่างเดียวเท่านั้น แลกเปลี่ยนกันให้ไม่ได้ ถ้าเราทั้งหลายพยายาม ตั้งใจรวบรวมให้จิตสงบไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยเมื่อบุคคล บุรุษผู้เพียรพยายามด้วยสติด้วยปัญญาด้วยกายด้วยใจได้เราก็ พยายามทำได้ ตั้งแต่กำหนดรู้ในทีแรก รู้ทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ พิจารณารู้ตามความจริงอย่าไปกลัวมันมากนักอย่าไป ท่านว่าทุกข์นี่เวทนาสักว่าเวทนา ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา นี่ในมหาสติปัฏฐานท่านว่าอย่างนั้น เราก็พิจารณาเวทนาก็เป็นธรรมส่วนหนึ่ง เวทนาอนิจจามันก็ไม่เที่ยงความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์มันก็ไม่เที่ยง มันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาเท่าที่เราเห็นอยู่ เรารู้อยู่สิ่งไม่เที่ยงมันก็ปรากฏให้เรารู้เราเห็น ที่มันเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ว่าไม่มีมันมีอยู่ เมื่อเราเห็นว่าเวทนาไม่เที่ยงแล้วทั้งสุขทั้งทุกข์เราก็ไม่ควร ยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวตนของเราเวทนาของเรา ถ้าเวทนาเป็นเราแล้วทำไมจึงมันทุกข์ เพราะฉะนั้นเวทนาจึงสักแต่ว่าเวทนาขันธ์ เมื่อเราเห็นเวทนาขันธ์ ตามความเป็นจริงพอจิตมันสงบไปแล้ว มันขาดจากจิตแล้ว เราก็จะได้รู้ ว่าเวทนาเนี่ย เพราะจิตไปยึดเอา เหมือนแดดร้อนเพราะเราไปเดินไปหาแดดไปอยู่ในแดด แดดไม่ใช่เราเราไม่ใช่แดด ไฟ ที่มันร้อนที่เราไปสัมผัสกับมันมันจึงร้อน ไฟกับเราไม่ใช่อันเดียวกัน เวทนากับเราไม่ใช่อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราพิจารณาดู ในพิจารณาอย่างอย่าพึ่งแยกเป็นอนัตตา มันต้องมีเรา มีเขาจึงมีการแข่งกัน ถ้าหากกับปัญญา ยังไม่เกิดเราไปอันนั้นทุกขังอนิจจังอนัตตาก่อนนะอนัตตาทั้งเปลือกนะมันไม่สงบ มันไม่ดับ ถ้าวิปัสสนา เห็นชัด ตัวอนัตตา ชัดแล้วพร้อมด้วยทั้งดับทั้งตัด ทั้งปล่อยวางได้ นั่นเป็นหน้าที่ของวิปัสสนาญาณเรื่องอนัตตา แต่การปฏิบัติเมื่ออยู่ มรรคความการดำเนินแล้วเราก็ต้องยึด ปัญญาก็ดียึด จิตนี้เป็นเราก่อน เพื่อจะได้คู่กับ แข่งกับกิเลส เพื่อจะเอาชนะกิเลส บางส่วนที่หยาบหยาบ เพราะเรื่องอนัตตากับอัตตานั้นเป็นเรื่องละเอียด เราจึงพยายาม กำหนดรู้ ตามความจริง สิ่งที่หยาบหยาบปรากฏให้เราเห็น ทั่วไป เพื่อจะเป็นพยานหลักฐานในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ท่านว่าชาติปิตุขาความเกิดเป็นทุกข์ แต่คนทั้งหลายยินดีในความเกิดปลื้มอกปลื้มใจในความเกิด เข้าใจว่า เกิดมาได้ความสุขเลยสร้างแต่ความเกิดเต็มบ้านเต็มเมือง ผลที่สุดมันก็ได้เกิดมาเท่าไหร่ก็มีทุกข์อยู่อย่างนั้น แก้ปัญหาวุ่นวายอยู่ตลอดไม่มีที่สิ้นที่สุด เมื่อเราพิจารณาแล้วความเกิดเป็นสุขจริงหรือเราก็ถามดู ถ้าความ เกิดเป็นสุขทำไมเราจึงมาต้องได้รับ ความเศร้าหมอง ไม่ทำไมจิตของเราไม่สงบทำไมจึงต้องดิ้นรนต้องอยาก จิตที่มีตัณหาความอยากก็เพราะทุกข์เบียดเบียนนี้เอง ถ้าไม่มีอะไรเบียดเบียนเราไม่อยาก สมมติว่าเราไม่อยากอาหารเราก็ไม่ดิ้นรนหาอาหารเลยถ้ามันอิ่มอยู่ตลอดอยู่อย่างนั้น เราก็ไม่ดิ้นรนหาอาหาร เพราะมันหิวทำไมจึงหิวเพราะมันบก มันไม่เที่ยงนั่นเอง เพราะมันหมดไปเสื่อมไปสิ้นไปที่พระพุทธเจ้า ว่ามันบกพร่องอยู่ตลอดเวลา เราก็พิจารณาตามที่เราเห็นที่มีอยู่ในตัวของเราอยู่อย่างนี้ เราก็จะได้ รับรองธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าจะได้อัศจรรย์เป็นของที่จริง ไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ ยอมรับความจริง ไม่ใช่ได้ยินแล้วจิตของเราได้รับความได้เชื่อยอมรับความจริงยังไม่ใช่ เพียงได้ยินหูได้ยินเท่านั้นเพียงตาเห็น เท่านั้นจิตมันยังไม่เชื่อเห็นคนแก่ก็ไม่เชื่อเห็นเราแก่ก็ไม่เชื่อเห็นเราเจ็บก็ยังไม่ยอมรับ ทั้งเจ็บปวดมีทุกขเวทนาอยู่เสมอจิตก็ยังไม่ยอมรับนึกว่ามันสนุก มันมีความสุข ไม่ยอมสลดสังเวชใจมันต้องอบรมจิตใจอีก จนมันยอมรับยอมรู้ยอมเห็น ตามความเป็นจริง จิตใจนี่ต้องฝึกอบรมให้มันจำนน เหมือนกับจับปลาในทะเลเนี่ยมันต้องมีเครื่องดัก ให้จำนนจึงจะมันยอมให้จับ จิตนี้ถ้าหากปัญญาไม่เพียงพอนะมันก็ฉลาด กิเลสไม่ใช่มันโง่กิเลสกับจิตที่มันอยู่ด้วยกันมาก่อน นานแสนนานจะให้มันออกพรากออกจากกันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะทำได้โดยง่าย เราจะต้องใช้สติปัญญาพยายาม ในการที่จะกำหนดรู้สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราอบรมไปอย่างถูกหนทาง ได้ความสงบค่อยเห็นชัดตามระดับระดับ มาเป็นพยานให้กำลังก็ไม่นาน เรียกเราได้สั่งสมคุณงามความดีเพียงพอมีกำลังพอ เราจะพิจารณาอะไรก็รู้เห็นได้ง่าย เข้าใจได้ง่าย เชื่อได้ง่ายที่ท่านสำเร็จได้ง่ายเพราะอะไรเพราะเข้าใจง่าย พอท่านพูดเท่านั้นนะคล้อยตามปฏิบัติตามได้ มีความสามารถมีความคล้อยตามได้พอได้ยิน หรือพอได้เห็นเท่านั้นนะเกิด ความพยายาม กำหนดไปถูกต้องทีเดียว จะพูดถึงง่ายมันง่ายจนกว่าที่จะกว่าอย่างอื่นอีก ไม่ต้อง มีไปสร้างเวรสร้างภัยต้องระวังอย่างอื่น ถ้าพูดถึงความง่ายในการประพฤติปฏิบัติ เราอยู่ในที่สะดวกสบายอยู่ในที่สงบสงัด เราก็ปฏิบัติดูได้ตาม ความสะดวกเหมาะสมในจิตใจของเรา ตามกำลังที่เราจะดูได้หยิบยก ธรรมะส่วนที่จะรู้ได้เห็นได้ แล้วพิจารณาเราก็เข้าใจได้ตามลำดับ เมื่อจิตใจมันละเอียดไปแล้วก็สามารถ ที่จะรู้เห็นธรรมะที่ละเอียดไปตามลำดับ เกิดความสุข ประจำวันเรามาตรวจดูกายดูวาจาใจของเราแต่ละวันก็ตั้งอยู่ในกุศลตลอดเวลา ไม่ได้จิตคิดน้อมไปในทางที่ เป็นอกุศล คิดที่จะหาความสงบที่จะปลดปล่อยจิตใจ ออกจาก ความเศร้าหมอง พยายามที่ให้ได้ความผ่องใสความบริสุทธิ์ ด้วยอำนาจ การปฏิบัติ อบรม จิตใจของเราตามมรรคคือหนทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ พาประพฤติปฏิบัติมา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายถือว่าเป็นโอกาสอันดีของเราอย่างยิ่ง โอกาสที่จะได้รู้จิตใจของเราที่จะได้รู้กายของเราก็โอกาสนี้แหละ พยายามเจริญติดต่อเนื่องกันไป เวลานี้ไม่รู้เราก็คงจะรู้ต่อไปใน ไม่ช้า เพราะมันอยู่ที่นี่เองไม่ได้อยู่ที่ไหน คงจะสงบไปในไม่ช้าให้เราตั้งใจอย่างไงเราก็จะรู้ได้ ไม่ใช่ว่ารู้ไม่ได้มันมีอยู่เนี่ยทำไมจึงรู้ไม่ได้ เราก็สอนจิตใจของเราให้เกิดความพยายาม ให้พยายามสอดส่องพิจารณา ทบทวนไปมามันก็ จะประสบ สิ่งที่เราตั้งใจไว้ ได้รับเบิกบานใจได้รับผ่องใสในจิตในใจนี่ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายเราถือว่า เรามีโชคดีแล้ว ควรพยายามตั้งใจปฏิบัติ จากนี้ไปภาวนาต่อสมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน